ป๊าด
โอ้ยมาแล้วพี่น้องมานี่ โอ้ย
ไปล่ะ
นี่ พี่
โอ้ย
อุ้ย
มาคักมาแน่เดี๋ยวบ้านพี่น้อง
เมียนครับผม อุ้ย เกิดค่ะเกิดแน่แท้รอบนี้
คุณน่ะ เป็นจุ่มอยู่ครับ
นี่ครับ อุ้ย อุ้ย มึงนี่พี่น้อง
มีแต่จุ่มครับ
มื้อนี้เห็นจุ่มหลายครับผมนี่
โอ้ย
3 ดอกครับ 4 ดอกหมดต้นนี่ พี่
โอ้
อุ้ย
ย นะ
พี่นะครับ
โอ
อุ้ย
้ย
แต่ละดอกแต่ละจุ่มครับตรงนี้ ปาด ที่ละครับ อุ้ยจุ่มบักใหญ่เลยครับนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไปครับพี่น้องมื้อนี้สองบ่าวพาพี่น้องมาเห็ดก่อแดงคือเก่าครับผมสองบ่าวก็ยังอยู่พิกัดเก่าพิกัดเดิมครับอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับผม มื้อนี้สองบ่าวมาตอนบ่ายเด้อครับผม
ฝนตกค่ำช่วงบ่ายครับผม
แม่น หลังจากฝนเศร้าตกสองบ่าวขึ้นเขาครับผมไปลุ้นกับสองบ่าวมั้งครับว่ามื้อนี้สองบ่าวสิมาหน่อยมาไหนไปได้ครับผม
ไปรอสาครับผม
ไปครับ
จุ่มแรกแห่งมันครับ
ขึ้นไม่อีหลีครับพี่น้อง
ยังมีอีกครับผม
จูงบักไงเลยครับทางพี่ ตกแดดตกแดดจังซี่กะ มีสิทธิ์ให้เห็ดเกิดอีกอยู่ครับผม
โอ้ย
โอ้ยมันเนี่ย จูงบักไงเลยครับ ผมนี่มีหลายดอกครับพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆครับกำลังบานใหม่ๆ นี่
งามครับงามเลยเนาะ
คุณจุ่มหนึ่ง ยังมีดอกจูมอีกครับ อุ้ยโอ้ย ตัวไงนะครับ
กำลังบานใหม่ๆเลยครับ
ดีนะที่ฝนบ่ตกมาเมื่อคืนเนาะ กำลังตกช่วงบ่ายมาหันครับ
โอ้ย
ทองขาวๆเลยครับ สองจุ่มครับผม แต่ละดอกแต่ละจุ่มครับตรงนี้
ขึ้นใหม่กำลังงามครับผม
เมียนครับผม ครับ มาฟังทั้งไต่มีโฮมละดอกครับผม ขึ้นมาใหม่ครับ โฮมนี่กระจูมนึงอีกแล้วครับ พี่ดอกนึง โอ้ยบ่ได้ครับ ตัวนี้ได้แต่ดอก จุ่มหนึ่งครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ เห็ดตะไคร้จุ่มหนึ่งครับ
ครับ
ป๊าด ที่ละครับ อุ้ยจุ่มบักใหญ่เลยครับนี่
ครับ
หอมระดอกอีหลีครับผม
ป๊าด
อุ้ยมาแล้วพี่น้องบ้านนี้ อุ้ย
ไปล่ะ
นี่ พี่
โอ้ย
อุ้ย
มาคักมาแน่เดี๋ยวบ้านพี่น้อง
เมียนครับผม อุ้ย เกิดค่ะเกิดแน่แท้รอบนี้
คุณน่ะ อุ้ย
โฮมนี่เป็น10ครับผม
แม่นครับผม
โอ้ยแดงๆผมก็เอาไปไหนหน่อยอยู่เนาะ
แม่นครับผม
พี่จุ่มนึง
มาล่ะครับความอลังการ
แค่อยู่เพิ่นตกเพิ่นกระเดียดน้ำครับนี่
แม่นครับ
อีกดอกนึงครับ
นี่เบ้าอีกดอกนึงนี่ได้บ่นี่
ใส่ เดี๋ยวมาห่มนี่มาแล้วครับนี่ ดอกเล็กน้อยเพิ่นก็อยู่ใต้ใบไม้ก็มีนึง
ได้ล่ะ
พี่ดอกบักใหญ่นึง
โอ้ยเริ่มสิออกแล้วเด้อครับผม
ห่มนี่เห็นหลายแล้วครับ พี่เห็ดเผิงนี่สองดอก
ได้ล่ะ
นี่มอง เห็ดเผิงทำหน่อย
ได้ล่ะเปล่า
นี่เด้มาหัน พี่เดี๋ยวบ้าง
กำลังออก
มีนครับ ดอกน้อยๆก็น่าพอดีค่ำครับ
ป๊าด
อ๋อ นี่ครับ
จุ่มๆอยู่ครับ
อุ้ย มึงเนี่ยพี่น้อง สามดอกเคี่ยงกันเลยครับ
ยังมีอีก
นี่เห็นห่มนี่ยังมีอีกครับผม พี่ นี่
โอ้ย
ท้องขาวๆเลยครับ ขนาดมาตอนบ่ายก็ยังหมานอยู่ครับพี่น้อง
เอื่อยไปคนละทางเนาะ
เนียนครับ
ดอยนี่ดอยสูงครับผมเอื่อยเพิ่นก็เลยบ่ค่อยอยากมาครับ
เนียนครับ
ปวดขาแฮง นี่นะ
อุ้ยท้องขาวจั๊วเลยครับ
ไปบ่มีอีกอยู่บ่
หุ่นทางหุ่นครับ
อ่ะนำมาครับผม
ดอกจูมครับหมองนี่เป็นใบเต็งรั่งเนาะ
แม่นครับ
ใบไงครับผมเพิ่นปกเบิดดอกจุ่มๆเพิ่น ผลมาทั้งรูปอีกดอกนึงครับ
อย่างนั้นสองบ่าวมากครับผม เบิ่งบรรยากาศ นำทางไปนำครับ
นี่ครับ จูมใหญ่อยู่เด้นี่ นี่
โอ้ยมีแต่จุ่มครับ
มื้อนี้เห็นจูมหลายครับผม
ไหนไปนอกครับ โอ้ บ่ได้เปล่าเอาอยู่บ่
โอ้ย เอาไปเป็นเสือจ้ะเนาะ
แม่นครับ
ผมนี้มี3ดอกครับผม ดูป่ะ ดอกเบิ้งเคิงเลยมั้งนี่ ดอกผมใหญ่เลย
ได้บ่
ว้าบานใหม่ๆนี่แม่ พูนมึงเนี่ย ท้องขาวป่ะนี่
งาม แม่นครับ
พูนดอกนึง นี่ครับอันนี้กำลังงะ
เขาต้องขึ้นแทบทุกมือแล้วป่ะนี่
เมียนเพราะว่าเพิ่นก็ออกแถวคู่มือเนาะ
แม่นครับ
อาจจะได้บ่เต็มตาแต่ก็ยังพอได้อยู่ครับ กำลังหมุนดินขึ้นมาเลยครับนี่
ป๊าดหลายแห้งครับผมนี่
มันมีออกหลายแห่งครับ นี่ มีแต่ดอกแบบงามๆเลยครับ นี่
โอ้ย
3ดอกครับ 4ดอกหมดต้นนี่ พี่
ป๊าด
<laughs> แห้งเปิดไปแห้งพ่อครับตรงนี้
กำลังมาครับผม
ดอกนี้ได้ปะ
ได้บ่บ่ได้
โอ้ดอกนี้บ่ได้ครับ
อยู่ทางผมก็นี่ครับ มาแล้วบ้านพี่น้องปีน
ห้องนี้บ่ค่อยเห็นเนาะ มาสุดก่อนเห็นดอก2ดอกครับแต่รอบนี้จังแห้งครับนี่
ยังอีกคุณสองดอกครับ อ๋อนี่จะดอกงามเนาะ
เมียนครับเนี่ยนะ ท้องมันขาวขาวนะครับนี่ เดี๋ยวนอเตะไว้นี่ เอาต้นแท้ อีกจุ่มนึงครับจุ่มนี่บักใหญ่เลย
ได้ละ
ฮะนี่เงาไอ้เอิ้นต้นอย่างนั้นมีแต่ใบนะ
ต้นตูม
แม่นนี่ ดอกใหญ่เฮ้ยนี่ เกิดอยู่เงาเลย โอเค
โอ้
อุ้ย
ย นะ
พี่นะครับ
คลิปใหม่เด้อครับพี่น้องมันมีคลิปเก่า
แมน แมนครับผม
โอ
อุ้ย
้ย
ฝาแฝดครับนี่ ดอกก็สิสีดได้บ่เนาะนี่ โอ
โอ้ย้ ยังงามอยู่ครับแดดเผาเนาะ
แมนแดดเผาเพิ่นครับ ดอกนี้เป็นยังไงนี่วูน ท้องขาวครับ
แดดใหม่เนาะ
แดดใหม่เพิ่นครับ มือยังแดงเลยครับนี่
ปาด
มึงนี่พี่สามจูมครับนี่ โอ้ย นี่ครับ พี่
โอ้ย
นี่จุ่มใหญ่ๆครับผม ดีละ
ดอกง่ายครับ
แม่นครับผม นะครับ พี่จีเพื่อนพี่
คำมืดปืดตาแล้วครับพี่น้อง โอ้นี่สองเมามา คำแห้งครับเฮ้ยเห็นอีกเกิงวะครับพี่น้อง
ขึ้นฮอดทั้งหลังดอยประมาณเกือบ4 โมงครับผม
แม่นครับผม
เกือบ 4 โมงแรงครับ
นี่ครับความใดความมันครับ
ไปยังมาหมานเติบครับผมไปแป๊บเดียวเนาะ
โอ้ยงามครับงามแน่เนาะ
จากเห็ดกอมีแต่ดอกจุ่มๆเด้อครับตั้งแต่ดอกบานก็มีปลาปลายกันไปครับผม
พูดอ่ะ โอ้ ยเห็ดกำลังออกใหม่เด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
นี่ครับผมความใดความมันเห็ดกอจุ่ม
แมน
เห็ดปวกครับผม
แมน
เห็ดปวกนี่สิเป็นคลิปมื้ออื่นครับผมเป็นคลิปพิเศษครับผมจังพอกันคลิปเห็ดปวกมื้ออื่นครับผม
แมนเป็นคลิปพิเศษครับผม แมนครับผม
ว่าสิหมานซ้ำใดพูดนะ
แมนครับ
เห็ดกอจุ่มช่วงล่างบ่ได้ก้นขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งได้ครับผม
แมนโอ้เห็นจุ่มแล้วเพิ่นหลายหลายครับผม
แม่นครับ
มื้ออื่นเนี่ยสิมาเอาอีกรอบนึงครับผม
อ่ะพี่น้องค่ำแล้วมื้อนี้สองบ่าวสิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม
แมนครับผม
มืดพูดนะ
<laughs> มือแล้วครับย่างมากเหมือนครับผม
เกือบบ่เห็นทาง เอาละครับผม
เอาละครับ
เดี๋ยวบ่าวผมบอกก่อน
<laughs>
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นก็ขอบคุณพี่น้องเช่นเคยครับผมที่เข้ามาร่วมเดินทางกับสองบ่าวมากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์ต่างๆกันนะ ให้สองบ่าวมีกำลังใจเดินทางไปหาเห็ดครับผม
แมนครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวกับผมมีอย่างไรครับนี่ครับเราเห็นงามๆมาฝากพี่น้องเก่าครับมื้อนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวกับสิขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไม่พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ว่าต้นกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ช้าๆก็ได้
<laughs>
บ่าวต้นก็ฝากกลับบ้านครับผม
แม่นครับผม
สำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มก็สวัสดีครับ
มาลุ้นกันต่อมื้ออื่นครับผม
กับกว่าสิฮอดห้องครับผม
แม่นครับ